อยากทำธุรกิจ แต่ไม่อยากลาออกจากงานประจำ อยากมีรายได้เพิ่ม อยากมีรายได้เสริม แต่ไม่มีทุน ไม่มีความรู้ ไม่มีประสบการณ์ ไม่อยากสต็อกสินค้า ไม่มีโกดังเก็บสินค้า ไม่มีผู้ช่วย ไม่อยากแพ็คสินค้าส่งไปรษณีย์ ทำประกันภัยรถยนต์ ทำพรบรถยนต์ทุกปี ไม่มีส่วนลด บอกต่อแนะนำเพื่อน ก็ไม่ได้ค่าแนะนำ วันนี้ ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป ด้วยการสมัครสมาชิกศรีกรุงโบรกเกอร์ ด้วยเงินเพียง สองร้อย บาทเท่านั้น คุณฟังไม่ผิดค่ะ เงินเพียง สองร้อย บาทเท่านั้น ทำให้คุณมีธุรกิจตลอดชีพ ทำธุรกิจได้ตลอดชีพ ธุรกิจประกันภัย ครอบคลุมทั่วประเทศ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจประกันภัยรถยนต์ หรือประกันชีวิต มีบริษัทที่เป็นพันธมิตรเข้ามาร่วมกับเรามากกว่า สี่สิบห้า บริษัท แบ่งเป็นบริษัทประกันภัย สิบหก บริษัท และประกันวินาศภัยอีก สามสิบห้า ถึง สามสิบหก บริษัท เรามีสำนักงาน ให้ความ สะดวกสบายกับสมาชิกทั่วประเทศตอนนี้มากกว่า สี่สิบ สาขาทั่วประเทศ เรายังให้คำปรึกษาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่มีประสบการณ์ก็สามารถทำได้ คุณจะได้ความรู้ ไม่ว่าจะเป็นใน YouTube ถ้าไม่มีเวลาก็สามารถศึกษาใน YouTube ได้ ถ้ามีเวลาก็เข้ามาเรียนรู้ในห้องประชุม เรามีห้องประชุมให้คุณได้ศึกษาทุกวัน ธุรกิจของเรา สามารถส่งต่อเป็นมรดกให้กับลูกหลานได้ ตำแหน่งขึ้นแล้วไม่มีลง คุณหยุดทำแต่รายได้ไม่มีหยุด คุณไม่สบายแต่รายได้ยังไหลเข้ากระเป๋า ธุรกิจที่เริ่มต้นเพียง สองร้อย บาท ให้อะไรคุณมากกว่าที่คิด แค่เริ่มต้นคุณก็ได้ประกันอุบัติเหตุ ฟรีๆไปแล้ว หนึ่งแสน บาท แค่คุณสมัครคุณก็ได้แล้ว สโลแกนของเราก็คือ โรงงานไม่ต้องสร้าง ลูกจ้างไม่ต้องมี บัญชีไม่ต้องทำ มาสมัครเป็นสมาชิกศรีกรุงโบรกเกอร์กับเราสิคะ ตามเบอร์โทรและรายละเอียดข้างล่างนี้ได้เลยค่ะ